สำหรับสภาพอากาศภาคเหนือในวันนี้นะคะ มีอากาศร้อนโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง สุโขทัย ตาก และกำแพงเพชร ส่วนในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก มีนาคมมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่ คุณภาพอากาศในวันนี้เริ่มต้นที่ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ที่ สิบสองถึงหกสิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร และ เอ คิว ไอ อยู่ที่ สิบสองถึงหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ซึ่งอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากถึงเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ แต่มีหนึ่งพื้นที่ที่เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ คืออำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน และเมื่อนำค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ไปเปรียบเทียบกับเมื่อวาน มีค่าคุณภาพอากาศต่ำลงเกือบทุกจังหวัด ยกเว้นอำเภอแม่สาย อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย จังหวัดน่าน แพร่ พะเยา สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร นครสวรรค์ และอุทัยธานี ที่ค่าคุณภาพอากาศสูงขึ้น ส่วนจุดความร้อนในวันนี้พบ หนึ่งร้อยสามสิบห้า จุด พบมากสุดที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยเมื่อนำจุดความร้อนไปเปรียบเทียบกับปี หกสิบสาม พบว่าลดลงถึง สี่ร้อยหก จุด และเปรียบเทียบในปี หกสิบสี่ ลดลง แปดร้อยเจ็ดสิบสอง จุด ส่วนในประเทศเมียนมาพบ สี่พันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด จุด ลาวพบ ห้าร้อยหกสิบหก จุด และกัมพูชาพบ ยี่สิบเก้า จุด โดยสรุปแล้วในภาพรวมค่าฝุ่นละอองและพื้นที่เผาไหม้ลดลง สภาพอากาศอยู่ในเกณฑ์ดีมากถึงดี ส่วนการปฏิบัติงานวันนี้พลตรีประสิทธิพงษ์มูลดี รองผู้บัญชาการกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่สาม และฝ่ายอำนวยการ เข้าร่วมประชุมกับคณะกงสุลต่างประเทศประจำจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อติดตามสถานการณ์ไฟป่าและหมอกควันในเขตพื้นที่ภาคเหนือณศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ รวมถึงให้การต้อนรับพลตรีกัญจนัทเพชรแสง เลขานุการกอรมน หรือผู้อำนวยการศูนย์ประชาสัมพันธ์กอรมน และคณะทีมโฆษกกอรมน สำนักงานเลขานุการกอรมน ในการเยี่ยมชมและประชุมรับฟังการดำเนินงานแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละออง ณ สโมสรยอดทัพบันเทิงกองพลทหารราบที่เจ็ดจังหวัดเชียงใหม่ อากาศยานไร้คนขับหรือ ยู เอ วี ของกองทัพบกขึ้นบินสำรวจค้นหาจุดความร้อนในพื้นที่เสี่ยงที่จะเกิดไฟป่าในเขตภาคเหนือ พบจุดความร้อนในอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน สาม จุด อำเภอแม่แตง หนึ่ง จุด และ เจ็ด จุดในอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ ชุดขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่เจ็ด ดำเนินการสร้างฝายชะลอน้ำเพื่อสร้างป่าเปียกในเขตพื้นที่รับผิดชอบ ตามมาตรการป้องกันและแก้ปัญหาไฟป่าหมอกควันในพื้นที่ การลงพื้นที่พบผู้นำชุมชนและชาวบ้าน เพื่อประชาสัมพันธ์และรณรงค์การป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันในพื้นที่ต่างๆ รวมถึงการประชาสัมพันธ์ผ่านสถานีวิทยุชุมชน ได้แก่ชุดขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมกรมทหารราบที่เจ็ดกองพลทหารราบที่สี่ ชุดขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมมณฑลทหารบกที่สามสิบเจ็ด ชุดขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมมณฑลทหารบกที่สามสิบแปด และชุดขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมกองพันทหารม้าที่สิบสองกองพลทหารม้าที่หนึ่ง